โอ้ยสวัสดีพี่น้อง พบๆกับช่อง Sao Tum บ้านตะเมียคือเก่าเหมือนเดิม เห็นบ่ Sao Tum ว่า Sao Tum ต้มก๋วยเตี๋ยว ไปซื้อ กระดูกว่าสิไปซื้ออัน เนื้อติดมันมาต้ม ก๋วยเตี๋ยว เอาไปมาอันบ่มี ก็เลยไปซื้อกระดูกก้อนโคโลเคเลมันนี่ล่ะมามาต้ม กินน้ำนัวมัน เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวซี้นเนาะพี่น้อง ต้มฟดอกอกหม้อบักใหญ่นี่เต็มหม้อบ่เต็มเกือบเต็ม กินเบิดอาทิตย์เลยหนึ่งอากาศมันหนาวสองเวียกหลายบ่มีเวลา มาฮอดก็ลวกเส้นเอาน้ำ ซุปใส่ ปรุงแต่งรสชาติ กินงับงับกินแล้วก็ไปนอน ก็เลย ต้มหลาย ผักนางอ่างหญ้าก็ใส่ต้น ต้นผักขึ้นฉ่ายเนาะเอาเอาก้านมันมาใส่นำ บาดนี้ก็มีอั่น บรอกโคลี แบบว่าซื้อมาไว้เหิงแล้วบัดนี้เธอก็เกิดดอกเธอก็ บานเบ่งเนาะ สิเสียดายสิถิ้มก็เสียดาย ก็เลยหั่นเธอ แล้วก็เอามาใส่ในหม้อต้มก๋วยเตี๋ยว ให้มันเป็นน้ำนัวน้ำผักน้ำซุปอิหยังก็ว่าไป มันก็แตกแต่แล่นมาแล้วล่ะมุนเอเล่ล่ะ ซื้อถั่วงอกมาบ่มีเวลาเฮ็ดถั่วงอกเพราะว่ายามคิดอยากก็ เอามาเฮ็ดเลย บรอกโคลีมันเปื่อยแล้วพี่น้องเหลือตั้งแต่ต้น เหลือแต่ต้นอันนี้ต้น ผักขึ้นฉ่าย ก็ให้มันเป็น กากใยเนาะกินแต่ซี้นแต่ไขหลายในท้องในไส้บ่มีกากใย ขี้แกนขี้แข็งกินแหย่กินยัดกัน ซะตัวต้มก๋วยเตี๋ยว Sao Tum เลิกเวียกมา ก็เอามาอุ่นกิน เป็นตาแซ่บอยู่พี่น้องฟดอกอกเห็นบ่นี่ ก๋วยเตี๋ยวหม้อบักใหญ่ กินกับลูกชายหลาส่วนน้องพิมพ์เขากินอาหารของเขาเพราะว่าเขากำลัง อยู่ในระหว่างไดเอทลดอาหารลดหุ่นเนาะเขาว่าเขาอ้วนเขาพี ส่วน Sao Tum นี่ความอ้วนความพีบ่ได้สนละ แซ่บปากไว้ก่อน เฮ็ดเวียกเมื่อยมันไปหลุดเอาอยู่นำพู้นล่ะยามเราเฮ็ดเวียกพู้น เดี๋ยวเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแล้วสิเอามาสู่เบิ่งอันนี้ต้มไว้ซะก่อนจั่งสิไปอาบน้ำเนาะพี่น้อง